สวัสดีท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้า นางสาวสุจิตรา ดีศิริ วันนี้มานำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของโรงเรียนบ้านโพพัฒนา การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วิชา PBL ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่มีการแพร่ระบาดอยู่อย่างต่อเนื่องนั้น ทางโรงเรียนบ้านโพพัฒนาได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ที่มุ่งเน้นความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้เรียนใน 3 รูปแบบคือ On-site On Hand และออนไลน์ ในช่วงของการแพร่ระบาดในช่วงแรก ทางโรงเรียนได้มีการจัดในรูปแบบของ On-site ที่เป็นการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม โดยสลับสัปดาห์กันมาเรียน พอมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับมาตรการเข้มงวดขึ้น ทางโรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบของ On Hand โดยจัดใบงานหรือแบบฝึกหัดเป็นชุดให้กับนักเรียน เพื่อที่จะนำไปศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้คอยกำกับดูแลเป็นระยะ และรูปแบบการเรียนในรูปแบบของผ่านระบบออนไลน์ จะมีการเรียนผ่านระบบออนไลน์โดย 3 ช่องทางคือ Facebook Messenger LINE Google Meet ในการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นั้น เป็นการดำเนินการโดยความร่วมมือของครูผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียนและผู้ปกครอง ที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ การจัดทำเนื้อหา สื่อการสอนและการติดตามผลงานในทุกขั้นตอน โดยอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลจริง เช่นความพร้อมของครูผู้สอน ความพร้อมของผู้เรียน อุปกรณ์ เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันในการเรียนต่างๆ เป็นการกำหนดเป้าหมายพัฒนาทักษะด้าน ICT ของครูและผู้เรียน มีการจัดทำตารางสอนและกำหนดระยะเวลาในการเรียน โดยจะประชาสัมพันธ์ในทุกๆช่องทางเพื่อให้ผู้เรียนและผู้ปกครองได้รับทราบ สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ